ราศีพฤษภครับ ดวงการเงินโชคลาภวาสนานะฮะเดือนกันยาครับเรียกว่าเรารู้เดือนใหม่ๆนะฮะ จะได้รู้ว่าโอเคต้องเตรียมอะไรให้พร้อมหรือเปล่าหรือว่า มันมาแนวไหนนะครับเงินทองโชคลาภมีแน่ๆฮะต้องบอกก่อนนะว่า ดาวโชคลาภเด่นนะครับในช่วงเดือนกันยาเพราะว่า ดาวพฤหัสคือดาวโชคลาภนะฮะ โคจรมาอยู่ในตำแหน่งเงินทองก็โชคเป็นเงินเลยนะฮะอันนี้ชัดๆนะครับก็แปลว่ามีโอกาสได้เงินพิเศษ มีโอกาสที่จะหมุนเงินได้มีโอกาสที่จะแก้ปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จ หรือถ้าใครที่มีเรื่องเดือดร้อนนะครับไม่สบายใจอึดอัดใจแล้วก็ตามเกี่ยวข้องเงินทองนะครับเดี๋ยวจะมีตัวช่วยนะครับแต่ต้องบอกครับว่า ชาวราศีพฤษภครับ ดาวการเงินของเรานะคือดาวพุธนะครับและดาวพุธตัวนี้ ในช่วง ขวบเดือนกันยานะฮะมันจะใช้ไปกับเรื่องของบ้านครอบครัวนะครับที่อยู่อาศัยเป็นพิเศษนะครับ ก็เรียกว่าคนในครอบครัว ใครที่ครอบครัวใหญ่ แล้วเราเป็นเสาหลักนะฮะก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่า ค่าใช้จ่ายแต่ละคนก็เยอะนะฮะแต่ถ้าใครที่ครอบครัวเล็กนะฮะมันก็ดีหน่อยตรงที่ จำกัดนะฮะเรื่องของเงินทองหรือว่ารายจ่ายแต่ข้อดีอย่างนะครับที่สำคัญที่สุดคือมันมีโอกาสได้เงินพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะรายจ่ายจะแค่ไหน รายรับ หรือว่ารายรับที่หรือเงินเข้านะฮะก็มีมากกว่าหรืออย่างน้อย มันมีเงินสำหรับใช้ หรือกินนอนเที่ยว บางครั้งเรียกว่าซื้อของส่วนตัวนะครับแต่ชาวราศีพฤษภครับ ในช่วงนี้นะฮะเรียกว่า มุมดาวเกี่ยวกับการฟุ่มเฟือยอะไรพวกนี้ครับก็เบาลงเยอะนะฮะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามันมีเหมือนกับ เจอศึกหนักนะครับเรื่องเงินหลายระลอกนะฮะมันเลยกลายเป็นบุคลิกเปลี่ยนไปนะครับในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยฮะมันก็ save ตัวเองได้เยอะเหมือนกันนะครับฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เงินเข้า แล้ว จุดที่มันออกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งจำเป็นทั้งนั้นเลยนะฮะในช่วงเดือนกันยา อะไรที่เข้ามานะครับมันใช้ไปกับสิ่งจำเป็นของจำเป็นนะฮะเรียกว่าไม่ได้ฟุ่มเฟือย มีแค่ไหนก็ใช้เท่าที่มีนะครับและสำคัญคือมีโอกาสมีเงินพิเศษเข้านะฮะ อันนี้เป็นจุดเด่นครับเพื่อนๆครับ มุมดาวเรื่องโชคลาภหรือคนช่วยเหลือมี คำว่าคนช่วยเหลือนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ช่วยได้ทุกเวลาเพียงแต่ว่าอาจจะถึงจุดนึงนะฮะแล้วเขาจะมาช่วยคือเราจะเต็มที่ กับตัวเองก่อนนะฮะคือไม่ใช่แบบรอคอยแน่ๆ มนุษย์พฤษภเป็นมนุษย์ที่เต็มที่กับตัวเองก่อนนะฮะแล้วถ้า ขาดเหลือนะครับจะมีคนมาช่วยนี่คือมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับไม่ใช่ว่า รอให้ใครช่วยไม่มานะ เต็มที่กับของเรานะฮะเดี๋ยวถึงเวลาจุดหนึ่งนะฮะ จะมีคนช่วยเสมอหรืออย่างน้อยมีทางแก้ทางออกเสมอนะครับ จะมีวิธี โยกเงินไปมานะครับแล้วสำเร็จนะครับนี่คือจุดเด่น ข้อต่อมาประการที่สำคัญครับช่วงนี้ดาวแห่งการเจรจาเด่นครับเพื่อนๆนะฮะ ดาวพุธมันคือการพูดนะฮะพุธคือพูดเลยนะ ช่วงนี้โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับมหาอุดหมายถึง พูดคุยเรื่องผลประโยชน์ พูดคุยเจรจาต่อรอง พูดคุยขายของหรือซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าพูดโน้มน้าวใจคนสำเร็จ ดังนั้นเพื่อนๆครับ อย่านอนหลับทับสิทธิ์ครับบางทีสิทธิ์ในเรื่องของการหาเงินรายได้พิเศษมามีด้วย สิทธิ์ในเรื่องของการพูดคุยเรื่องต่างๆนะฮะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือหรือแม้แต่ จะค้าขายขายของนะฮะหรือว่า จะไหว้วานให้ใครช่วยครับก็สำเร็จครับ มุมดาวอย่างครับในช่วงนี้ครับผมมองว่าถ้าสมมติใครที่มีไอเดียอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ มีนะต้องบอกว่าชาวราศี พฤษภมีไอเดียอยากทำอะไรส่วนตัวจริงๆเป็นจอบโปรเจกต์นะ อยากทำนู่นอยากทำนี่มีอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษคือมันมี ไอเดียนะครับมากมายหลายอย่างนะฮะซึ่งดูโดยรวมแล้วเราก็สามารถทำเคลียร์จัดการได้นะครับ หรือหมุนเงินได้เพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังเป็นพิเศษคือเรื่องของ รายจ่ายฉุกเฉินฉับพลันนะฮะเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนมันจะมีนะฮะ รายจ่ายฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงรายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามามันมีนะครับ อันนี้ก็ต้อง save เรื่องเงินบางส่วนไว้ด้วยนะฮะ มันดีตรงที่เราดูตอนจบนะฮะหรือว่าถ้ามีปัญหามันตอนสุดท้ายมันจะแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าดูระหว่าง วันระหว่างสัปดาห์ระหว่างเดือนนะครับมันมีรายจ่าย ฉับพลันฉุกเฉินรายจ่ายที่คาดไม่ถึงมันมาเป็นระยะเหมือนกันนะ มันอาจจะไม่ใช่แบบจำนวนมากแต่ว่าเอ๊ะมันมาบ่อยๆทีๆฮะไอ้นั่นหมดไอ้นั่นเสียนั่นพังไอ้นั่นหาย หรือต้องซื้ออะไรแบบบางอย่างเพิ่มเติมนะครับกิจกรรมเหล่านี้มันจะมา วนไปวนมานะครับแต่ข้อดีคือเราสามารถ ใช้ซื้อหมุนหาได้นะครับ มาดูรายจ่ายอย่างนะฮะอันนี้ที่แบบกังวลนิดนึงครับ คือ อย่างที่บอกข้อแรกนะฮะข้าวของเครื่องใช้นะครับเสียหายพังนะฮะก็เบาๆมือนิดนึง อันที่สองครับมันมีดวงเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะฮะเดี๋ยวต้องใช้เงินทองไปกับร่างกาย พอสมควรครับก็โอเคหมุนเงินได้ก็ดีตรงนี้นะครับ โอเคนะครับประการต่อมาครับอันนี้เป็นเรื่อง เด่นนะฮะเรียกว่าโชคฟลุกนะครับ โชคฟลุกคือเราอยู่เฉยๆนะฮะทำชีวิตประจำวันตามปกติไปนะฮะแต่เดี๋ยวก็มีเงินพิเศษเข้านะฮะจะมากจะน้อยมันสุดแต่วาสนาของแต่ละคนแต่ว่าอย่างน้อยมันมี อะไรให้เข้ามาให้ชื่นใจให้หมุนให้ช็อปให้ใช้ ทันเวลานะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ แล้วก็ประการต่อมา ใครทำธุรกิจนะครับ ช่วงนี้โอ้โหดาวเสาร์กับราหู มันไปรวมกลุ่มในกลุ่มเรื่องของการงาน เผื่อมันจะมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่ หรือตั้งแต่บอกได้ครับว่า มันไม่ใช่แค่เดือนกันยานะครับ ในมุมดาวเรื่องของเงินทองนะครับ มันมี โปรเจกต์หรืองานพิเศษนะฮะ เป็นพิเศษของเราพิเศษของออฟฟิศหรือว่าพิเศษของใครนะฮะจะวานให้เราช่วยเหลือดูแลหรือทำ หรือตัวเองนะฮะขยับ ชีวิตบางส่วน มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะฮะให้ทำ ซึ่งเราก็สามารถทำได้ดี พยายามโฟกัสเรื่องเงินครับ จังหวะดาวมันมา ช่องทางเงินอยู่ที่ไหน โฟกัสจุดนั้น หาอะไรทำนะครับเก็บลึกผสมน้อยได้ก็รีบทำ จังหวะดาวการเงินมานี่มันให้ จะหาคนช่วยจะหาจ็อบพิเศษ หรือจะหมุนเงินทางใดทางหนึ่งนะฮะ มันสำเร็จนะครับนี่เรียกว่าจุดเด่นจุดนี้นะครับ มุมดาวนะครับระยะนี้ปากเป็นเอกเรียกเป็นโท พูดคุยเจรจายื่นเอกสารสำคัญสำคัญสำเร็จ เผื่อเพื่อนๆมีไอเดียนะครับ อยากทำอะไร เกี่ยวข้องเงินทองนะฮะในทุกมิตินะครับ ก็สามารถทำได้เคลียร์ได้จัดการได้หมุนได้นะฮะ หรือแม้แต่บางทีจะทำธุรกรรมต่างๆธุรกรรมทำนิติกรรม ดวงสำเร็จนะครับ หลายทางหลายอย่างมันเด่นนะฮะ ข้อดีอย่างเพื่อนเตรียมตัวเลยผมเห็นแล้วว่า อย่างไรก็มีโอกาสได้เรียกว่าโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆนะครับ หรือบางทีมี รายรับพิเศษนะฮะก็มีเข้ามา มันดีอย่างที่เราสามารถหมุนชอบใช้ได้มันดีตรงที่ เราสามารถจะถ้ามีคนทาบทามนะฮะหรือว่าใครมาชักชวนทำอะไรก็ตามทำได้ทำนะ ผมเห็นว่ามันมีช่องทางการเงินหลากหลายอย่างเพราะแต่ละคนก็มีไอเดียในการ หาตังค์แตกต่างกัน หรือช่องทางการเงินที่แตกต่างกัน บางคนมีโชคฟุกๆนะฮะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรเงี้ยคือมันก็มีลุ้นกันนะ แต่หลักๆผมให้เน้นว่ามันมาจากแรงกายแรงใจ อันนี้เด่นกว่าผมว่าเพื่อนๆแต่ละคนของราศีพฤษภจะรู้ว่า เงินทองปกตินะฮะจะให้ฟุกๆจริงๆ 100% นี่ยาก แต่โอเคคนช่วยหรือมีเงินพิเศษเข้ามามีงานพิเศษเข้ามา มีคนมอบเงินหรือว่าบางสิ่งไม่อยากให้มานะฮะเก็บเล็กผสมน้อยอันนี้พอลุ้นนะฮะได้อยู่นะฮะ แต่แบบเสี่ยงโชคลอตเตอรี่เลยแบบโอ้โหงวดเดียวรวยเลยบางที มันก็ยากเหมือนกันนะไอ้หวังจุดนะครับไปหวังจุดอื่นก่อน ไอ้จุดนี้เดี๋ยวถ้ามันได้มันได้เองนะครับแต่โดยรวมผมดูว่าการเงินดีขึ้นนะฮะผู้ใหญ่เมตตานะฮะมีอะไรใหม่ๆให้ทำนะครับผลลัพธ์ผลงานถือว่าน่าพอใจนะฮะ มีดวงการแก้เกมแก้ปัญหานะครับในช่วงนี้เยอะหน่อยแต่ว่าคนจะนึกถึงเรานะฮะวานให้ช่วยอะไรต่างๆนะก็ถือว่าโอเค ประสบผลสำเร็จครับ โอเคนะครับจบครับเพื่อนๆนะฮะก็โชคดีนะครับมีความสุขมาก ผ่านพ้นเรื่องยากๆให้ได้แล้วก็มีความเฮงนะฮะเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ